เศร้ากัมพูเจียขอให้เศร้าเล่าหากซาค,ความสะอาดของวัดผู้จำปัซักให้ดีเดียวบรรพบุรุษกัมพูเจียจะบ่อพอใจซึ่งดังเล่านี้จะเป็นแนวใดเป็นยังเศร้ากัมพูเจียจึงมาสแสดงคำคิดเห็นคือแนวนั้นเดี่ยวเฮานี่ไปเบิ่งแลไปฟังน้ำกันด้วยสำหรับภาษาทิ้นวัดผู้ที่ตั้งอยู่ทีแขวงจำปัสักประเทศเล่า แมนเป็นบูหานสถานแห่งหนึ่งที่สำคัญของประเทศเลาวและถือจดทะเบียนหาขึ้นเป็นมอรล,ลกโลกอีกด้วยสำหรับภาษาทินวัดผู้แมนเป็นโบทถ์พามที่สางทวายภาษีว่าตั้งอยู่เทงเนินผู้มีลักษณะของภาษาเป็นเทวสถานขอมค่ายคือกับเขาพาวิหารสร้างเมื่อประมาณพุทธศตวตรรษที่12สมัยของพระเจ้า มาเห็นทอลวอดมันซึ่งเป็นกษัตริย์แห่งอาณาจักรเจนลาซึ่งอาณาจักรเจนลากลายเป็นจักรวรรดิขมรในหยุคทัดมาซึ่งด้วยการที่วาภาษาธธัดพูดจำปะซกมีอดีตทิวาเกี่ยวของกับกรรมัมพูเจียแบบนี้จึงบ่แปลกใจที่เมื่อมียังเกิดขึ้นกับ บูฮานสถานแห่งนี้ก็จะมีชาวกรรมัมพูเจียมาเกี่ยวของตลอดและในระหว,ว่างวันที่สมหาวันที่หาเดือนกุมภาพันธ์ปี2 0 2 3ก็เป็นเมื่อบุญเสดิมสลองนามัตสการภาษาทินวัดผู้จำปาซักหรือบุญวัดผู้จำปาซักซึ่งงานลังกาวก็มีการเสดิมสลองอย่างคึกคืนเลยในระหว,ว่างวันที่สมหาวันที่หานั้น แต่หลังจากบุญบาทผู้ไรโจบลงไปผู้คนก็พากันกับภูมิลำเนาของตนเองและถิ่มไว้แต่สิ่งของเบิงต่างหนานั่นก็คือขี่เหงื่อจำนวนดวงหลายซึ่งหลังจากที่บุญบาทผู้ไรโจบลงหูภาพขี่เหงื่อจำนวนหลายอยู่ที่วัดผู้จำปักสากนั้นก็ได้ถือโพสต์และถือแท่อยู่ในโลกอินเทอร์เนต็ต และในตอนเวลา1 3โมงกวักวกัวคองวันที่หาเดือนกุมภาปี2003ซ้ำนักข่าวเดอะล่าเทียนทามไลโพสหูบขี่เนื้อจำนวนดวงหลายอยู่วัดผู้จำปาซักพร้อมแคปสั่นว่าในขณะที่เทศกาลวัดผู้เซิงจัดขืนตั้งแต่วันที่3 หาวันที่หาเดือนกุมภาประสบความสำเร็จเป็นอย่างไรนักทองเที่ยวลายงานว่ามีทั้งขีเ่เงงอบอเพียงพอ่อที่สถานทีจัดไว้ให้ส่งผลนหายบริเวนวัดมีขี่เื่อสะใสซึ่งด้วยโพส์นี้เดียวเฮานี่ต้องไปฟังคำคิดเห็นของผูค้คนกันเอิ่นแต่ว,ว่ามีทั้งคนลาวคนต่างประเทศคนกัมพูเจียหลากกคนไทย เดียวเฮาหนีไปฟังคำคิดเห็นของพวกเขากันว่าเมื่อพวกเขาเห็นหูบขี่เงอจำนวนหลายอยู่ที่วัดผูจาปาสซักนี่พวกเขาจะมีคำคิดเห็นแนวใดเกี่ยวกับเรื่องนี้มาฟังทีคำคิดเห็นของเ้าเจียคนนี้เพิ่นได้แสดงคำคิดเห็นเอาไว้ว่าไล่โปรดขอให้เซาเล่าหักษาความสะอาดเพื่อปบป้องทรัพย์สินของบรรพบุรุษของเฮาแบบคือกัมปูเจียเหตุกับอุทยานแห่งชาตินาครวัด บรรพบุรุษของพวกเฮาบ่พอใจถ้าหากว่าพวกเขาเห็นสิ่งบอดีเกิดขึ้นกับทรัพย์สินอันหนาอัศจรรย์ของพวกเขาคอยหักประเทศเลาวเดอ้อในขณะที่คอยเหตุเวียกอยู่ที่นั่นแล่ผู้คนก่อไข่คือกับกัมพูเจียลายมีจิตใจที่งดงามและเป็นมิตรคอยมักจะแนะนำให้นักท่องเที่ยวต่างประเทศของคอยไปเที่ยวประเทศเล่าจากขังในชีวิต คำขีเทนต่อมาเป็นของคนต่างประเทศทั้งขีเงือเป็นเพียงส่วนหนึ่งของปัญหาปัญหาที่แท้จริงคือความสำนึกของคนคำกิเทนต่อมาเป็นของคนต่างประเทศการปรับเปลี่ยนทัศนคติของประชากรคือคำตอบถึงจะมีทั้งขีเงือหลายพันทั้งกับบอสวยอีหยงังทาบอมีไผ่มัมกใส่มันวัฒนธรรมจำเป็นต้องเปลี่ยน การถิ่มคล้องล่มพื้นอาจเป็นเรื่องปกติเมื่อหาซบป,ปีก่อนที่สินค้าในทองถิ่นส่วนใหญ่จะห่อด้วยใบยตองแต่โลกเปลี่ยนไปแล้วและคนเราต้องเฮียนหูว่าต้องเปลี่ยนตามคําคิดเห็นต่อมาแมนเป็นของคนกัมปูเจียคอยเป็นคนกัมปูเจียและคอยหูซึกบอดีเมื่อเห็นภาพเหล่านี้คอยวังว่าพวกเขาจะปบป้องวัดนี้ได้ดีในอนาคต คำขีเทนต่อมาแมนเป็นของคนต่างประเทศขออภัยมีบัญหาอียงเรื่องแบบนี้แมนเป็นคือการถูกเทศกาลในโลกบอกเกี่ยวกับคนล่าแมนยูมันสามารถจัดระเบียบไล่ดีขึ้นโดยการมีทั้งเก็บขี้เงื่อหลายขึ้นในพื้นที่จัดงานเทศกาลแต่สุดท้ายแล้ว มั่นขึ้นอยู่กับความวองไวของสถานที่ที่จะทำความสะอาดภายหลังงานจบซึ่งเป็นความหผิดชอบของผู้จัดงานคํากีเทนต่อมายังเป็นของคนต่างประเทศคือเก่านักท่องเที่ยวเข้ามาหลายสื่อมวนนลชนเล่าหูหลายประเทศล่าจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงในทีสุดแต่มั่นขืนกับประชาชนที่จะเปลี่ยนแปลงเพื่อเฮตไหประเทศล่ามีชีวิตชีวา และสวยงามคำจิเทนต่อมาแมนเป็นของคนเราแล้วงานเพิ่นกอนาอาไมยแล้วมาถ่ายเอางานบุญผาทา,ธาธสีโคตะบองกะคือกันเมื่ออื่นเศร้าขี่เหื่อเต็มเดินวัดเมื่อต่อมาเพิ่นกอนาอาไมยแนวไปถ่ายตอนเพิ่นยั่งบอทันเมียนคำจิเห็นต่อมาแมนเป็นของคนกัมปูเจียบอว่าจะเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วหรือบอพัฒนาเป็นเซนนี่เกือบทุกประเทศ เป็นเรื่องยากสำหรับประเทศที่จะหักษาสุ้านาไมในแต่ละเทศกาลสิ่งสำคัญคือต้องทำความสะอาดขี่เหงื่อทั้งมดภายหลังคําคิดเห็นต่อมาแมนเป็นของคนไทยเรื่องนี้เป็นเรื่องของจิตสำเนกและวินัยในตนเองตั้งแต่หัวแถวหอดปลายแถวบอต้องไปโทษคนนั่นคนนี้โยนความผิดกันไปมาคนทีเป็นใหญ่ บอเน้นบอกรัรมซับสั่งการไฮเดดขาดห้ามโซกโปกและทีมขีเนื้อซาไส้ผู้ที่เกี่ยวของกับการจัดงานกอต้องจัดหาบอลทีมขีเนื้อไห้เพียงพ่อบอว่าจะเป็นทงลำกอใส้ไล่เส้นกันคนที่ทีมขีเนืาอก็ต้องบอมากง่ายเดืองนี้แก้บอง่ายเลยสำหรับคนดุ่นเก่า เป็นเรื่องสำคัญต้องลงไปแก้ไปปลูกฟังตั้งแต่ตอนเล็กน้อยกำลังหำเฮียนอยู่ในห้องเฮียนซึ่งเป็นคนรุ่นใหม่ฝึกหายหับพิดสอบต่อตัวเองและสังคมอันนี้ก็เป็นคำคิดเห็นของผู้คนที่ว่าคอยนี้นำมาอ่านสุกทานฟังอย่างในก็ตามหลังจากที่ว่ามีภาพการถิ่มขีณยซาซ้ายออกไปทางสื่อสังคมออนไลน์ และสางความเป็นห่วงให้กับสังคมพอภาษาทินวัดผู้จำปรารซักถือคับห้องจดทะเบียนขึ้นเป็นมรดกโลกโดยองค์การยูเนสโกในปี2001และเป็นสถานที่สำคัญของแขวงจำปรารกซักในตอนแรงของเมื่อวันที่หาเดือนกุมภาพันธ์ปี2003นั้นพนักงานของบริษัทสุวรน,นีโฮมเซ็นเตอร์มหาชนหลายกว่าส้าคน ไล่หวมแห้งหวมใจกันเขาไปทำความสะอาดเก็บเมียนขีเหอให้เป็นระเบียบเฮียบห้อยเป็นทีเียบห้อย